สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายเบาๆริมสระน้ำกันนะคะ ขอบคุณสถานที่ D-House นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ยกแขนขึ้นลงค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ มาต่อนะคะ โยกตัวกลางศอกเลยนะคะ บิดลำตัวไปเรื่อยๆนะคะ และเตรียมตั้งศอกไว้ค่ะ ตั้งศอกยกตัวไปเรื่อยๆ เหยียดแขนออกนะคะ ต่อไป เหยียดแขนตรงเลยนะ ซ้ายขวาไปเรื่อยๆค่ะ เตรียมขึ้นด้านบนนะคะ เหยียดขึ้นด้านบน มาด้านข้างอีกรอบนึงค่ะ แล้วเตรียมเหยียดสองแขนเลยจ้า โยกลำตัวไปเรื่อยๆนะคะ เปิดส้นเท้าด้านหลังนิดนึงนะคะ พับศอกเลยนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า bicep นะคะ กางศอกขึ้นค่ะ ตัวนิ่งได้เลยนะคะ ยกเข่าสลับข้างนะคะ แตะศอกลงมาเฉียงนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เตรียมเป็น double เข่านะคะ ยกเข่าสองครั้ง double double นะคะ ออกแรงมากกว่านี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเกจะ warm up ก่อนลงสระว่ายน้ำนะคะ เตะขามาด้านหน้าเลยค่ะ ท่าพวกนี้นะคะ แกนกลางลำตัวกระชับหน้าท้องได้ดีมากๆเลยนะคะ ย่ำเท้านะจ๊ะ ยกมือขึ้นลงหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกเซตหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเล่นแกนกลางลำตัวกันนะคะ ยืนแยกขาออกพอประมาณนะคะ มือจับที่ศีรษะเราไว้นะคะ ยกเข่าแบบนี้เลยนะคะ แยกขาออกไปด้านข้าง ยกเข่าขึ้นมาค่ะ พร้อมกับดึงศอกลงไปด้วยนะคะ ท่านี้ไม่จำเป็นต้องศอกแตะหัวเข่านะคะ แค่นี้ก็ได้ใช้กล้ามเนื้อแล้วนะคะ ช่วงด้านข้างของลำตัวนะคะ ไปเรื่อยๆเลย เตรียมพร้อมนะคะ จะเปลี่ยนข้างแล้ว แยกขาออกไปก่อนข้างนึงเห็นไหมคะ แล้วก็ยกขึ้น เยี่ยมมาก เหมือนกันนะคะ ถ้าพวกนี้เล่นช่วงเช้าช่วงเย็นได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องก่อนลงสระน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ วางเท้าไปด้านหลังนะคะ เราจะยกเข่ามาด้านหน้านะคะ หันข้างให้ดูนะคะ ยกแบบนี้นะจ๊ะ ไปเลย ยกขึ้นลงเลยค่ะ ท่านี้ก็เป็นท่ากระชับหน้าท้องอีกท่าหนึ่งเลยนะคะ ยิ่งเหยียดเท้าไปด้านหลังเยอะๆ จะได้ผลมากเลยนะคะ ศอกไม่ลงมาต่ำเหมือนกันนะคะ ขมวหน้าท้องแล้วเกร็งไว้นะคะ เตรียมเปลี่ยนข้างนะ ดันเท้าไปด้านหลังเลยค่ะ ยกแขนขึ้นก่อนนะคะ ขมวหน้าท้องแล้วยกศอกขึ้นลงแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เองก็กระชับหน้าท้องได้แล้วนะจ๊ะ มาต่อกันที่ยกเข่าเฉียงนะคะ เล่นทีละข้างนะคะ ยืนดีๆนะ พร้อมแล้วไปเลยจ้า เหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม เราไม่ยกขึ้นมาแตะที่ข้อศอกนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ แค่เขมวหน้าท้องแล้วเกร็งหน้าท้องไว้แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ท่านี้ทำประมาณ 2-3 เซตเนี่ยเหงื่อซึมเลยนะคะ เตรียมเปลี่ยนข้างนะคะ แยกเท้าออกมาก่อนนะคะ ยืนดีๆ set up ดีๆนะ ยกเข่าขึ้น ฮึบฮึบไปแล้ว ทำ3เซตรู้เรื่องเลยนะคะ ท่านี้ พักแป๊บนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เตรียมยกเข่า2ครั้งสลับขวาซ้ายเลยนะ ยกเข่าค่ะ ไปเลย ขวาซ้ายสลับ2ครั้ง ไปเรื่อยๆนะคะ ท่านี้ท่าสุดท้ายแล้ว ฮึบๆ สู้ๆค่ะ จะครบ5นาทีแล้ว เหงื่อเริ่มซึมๆแล้วนะคะ โอเค เรานับถอยหลังกันนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เยี่ยมมาก สุดยอดเลยใช่ไหมคะ หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆค่ะ เป็นไงเอ่ย ทีนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อกันนิดนึงก่อนจะลงสระจริงๆแล้วนะ ควรจะยืดกล้ามเนื้อทุกๆครั้งหลังการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมนั้นจะเบาหรือหนักนะคะ โน้มลำตัวลงไปซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึก ยกมือขึ้น หายใจออกยาวค่ะ กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ เอามือจับที่ปลายเท้าไว้ ยืดเอ็นร้อยหวายแล้วก็ใต้หัวเข่าให้ตึงเลยนะคะ ท่านี้ ยืดค้างไว้สักครู่นะคะ 8-10 วินะจ๊ะ เปลี่ยนข้างค่ะ จำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้รู้สึกใต้หัวเข่าตึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่าพวกนี้สามารถทำได้ช่วงเวลาอื่นด้วยนะคะ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะคะ สัก 5 นาทีก่อนไปทำงานเนาะ เราลงสระน้ำแล้ว แต่ยังไม่เล่นน้ำนะคะ เกดจะเล่นแขนแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ น้ำช่วยพยุงตัวแล้วนะคะ เล่นแขนได้ฟินมากๆเลยนะคะ แล้วค่อยไปว่ายน้ำกันนะคะ ไปแล้ว ว่ายน้ำได้แค่ 2 รอบนะคะ หมดแรงก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ